เริ่มต้นต,ตางฝ่ายต่ตางไม่ยอมและแหกหมัดกันอย่างนี้ก็แตกสิครับสนับสนุนโดยยาก,กวดสมารลิงเผาและออเพศสศัตว์ชนิดผงอันคับเตือนในฉลาและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ string's tying you to me i'm happy in your company with no emotion because my love deserves to be free i never want to look at a house in the garden i never want to lock you down i know you're not mine it's just my turn but we can still have fun for now Me, you don't really do commitment, trust me oh, message yeah, yeah. received oh, When you said you chua couldn't chua. take us too seriously I must admit oh, I was relieved oh, Cause oh, I never okay, wanna okay. play yeah, happy yeah, yeah. families yeah, yeah. with yeah. Yeah. you But yeah. I oh, can't yeah. you around <laughs> <laughs> don't I don't be be you I know. you, around. Don't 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 be be you วัดผาเดยวพาัำแก้วฮะอะไรวัดผาทอนแก้วภาคจังหวัดเพชรบูรณ์เพราะว่าหันซ้ายหันขวาเพราะว่ามองมันเยแกตามันโอมไปค่ะบรรยากาศดีมากแม่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเมื่อกี้เราไปเบ้านบ้านเดนบ้านดีที่เขาพ้ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนกัน หลังจากวันหยักไนที่ส่วนโฮมสเตย์แล้วเราก็มาถึง่อชื่อร้านเราก็มาเซอร์เวยต่อที่ร้านพิซซ่าของรุ่งทองนะคะร้านเป็นร้านอาหารของพิซซ่าร้านพิซซ่าวัดวัดธรรมเขาสันแก้วหลังหลังโรงแรมหลังโรงพรมเลยเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่เรื่อยใช่ไหมผาวัดธรรมขาสันแก้วล เรื่องนอยากเขาทำอ่ะอยากอากเขาทำก้องเรีอนดูมุมกล้องเลยจะมองวิวร้านพิซซ่าเราจะพาทู้ชมไปพบกับพี่ติงของเราจมาของร้ามารามติงนะคะเจ๊สาวสวยของเรารืออะไรนะทิงไหมมารามทิงมารามทิงคนสวยเจ๊คนสวยของเราเรวตามพวกเราเข้ามานะ ตามขอมาเด้อครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาในร้านนะฮะมาในร้านนะคอามหารค่ะไปห้องไปงางไปอยู่ไซน์น้อจาของร้านอุ้ยน้าแม่น้าแม่สวัสดีจ้ากำลังหาอยู่พอดีเลยเจ้าคนสวยเฮ็ดในหยังอยู่น้อจ้ากำลังจัดดอกมงดอกไม้อยู่ตียวแห้งค่ะมันโดนแดดเยอะจ้าติจ้าอู้ฝนมา โอเคนะแต่ยากขึ้นวิวสวยมากเลยครับวิวสวยมากเนี่ยข้หลังองค์พระด้วยโอ้ลันนอเลยอ่ะสุดยอดเลยองค์พระอยู่สัก200เมตรค่ะแล้วก็วิวภูเขานะฮะเจ็ดชั้นเขาบอกว่าภูเขาเจ็ดชั้นมันเป็นแต่สีเขียวอ่อนเขียวแก่เขียวเข้มแล้วก็สีเทาและสีฟ้ามันจะได้เหมาะเจาะมากเลยมันจากาศสุดยอดเลยเนาะน้ามาเที่ยวนอนค้างเป็นเป็นเป็นเดือนเลยอ่ะถ้าแบบถ้าเราไม่มีอะไรทํานะถ้าแบบ ถ้ามีแบบนู้นน่ะนะอยากมาเที่ยวมานอนค้างตรงนี้แบบเนี่ยมานอนมาทานพิซซ่าตอนฐานแล้วไปทานกระท่อมนอยลุมกใช่ใช่แมนค่ะแมนแมนค่ะแมนเดือนลสามเดือนเลยแล้วต้องทำงานด้วกันนี่โควิดเดี๋ยววันนี้มาแล้วเดี๋ยวทานพิซซ่ากันเนาะอะไร่อยนะคะเดี๋ยวรั่ไปเต็มที่เลยนะคะเดี๋ยวไปนั่งตรงโน้นไปนั่งคุยกันตรงโน้นเนาะขอบคุณค่ะค่ะโอเคค่ะเดินนะคะทางนี้นะคะ ครับหลังจากที่เราไปบ้านบ้านดินบ้านดินรีสอร์ทโฮมสเตย์เนาะครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่ร้านพิซซ่านะครับพิซซ่าลุงเดาทานของของลุงทอมค่ะของลุงทอมนี่คือสวัสดีจ้าเจ๊คนสวยของเราค่ะสวัสดีกันทั้งวันคจ๊บสวัสดีกันทั้งวันค่ะค่ะครับโอ้วันนี้อบอุ่นมากเลยนะบรรยากาศดี้มาสองมาทั้งสองสถานที่ที่นี่เป็นเป็นสถานที่ที่สองนะคะที่เรามาร้านเหมือนกันค่ะ เราก็เป็นแค่ผู้มาบริหารนะคะล <c oughs> <c oughs> ุงทองเขาไปอยู่กรุงเทพละตอนนี้ <c oughs> ช่วงนี้ <c oughs> พักผ่อนอยู่ที่กรุงเทพแล้วเราก็มาบริหารที่นี่แทนนะคะคช่วงแรกๆนี้เขาจะเป็นคนทคําเพราะว่าเขามาอยู่ที่ไร่แล้วเขาก็ทําไร่ทาฟาร์มสเตย์ปลูกข้าวปลูกข้าวไร่ปลูกนาปลูกทาโรงเรือนปลูกผักอะไรเงี้ยก็ผักที่เอาไว้ทําสลัดตอนแรกเปิด พิซซ่าตัวฐานที่ไล่นะคะอ๋อปที่ไล่ที่ฟาร์มสเตยกก่อนที่ที่เราพักอยู่ใช่ค่ะก็ไปดูไว้บริการลูกค้าแล้วก็มีลูกค้าจากข้างนอกในหอคอหรือคนที่มาเที่ยวคอไปเที่ยวบ้างแต่ว่ามันก็ยังไม่เยอะค่ะพอช่วงฤดูช่วงไฮอ่ะเขาก็เลยแบบเออในเมื่อทําพิซซ่าอร่อยแล้วแล้วก็ พิซซาเตาฟืนอย่างเงี้ยมันหาทานยากใช่ค่ะแ,แ,แล้วก็แ,แบบสูตรของเราเป็นสูตรอิตาเลียนแท้ที่อร่อยอที่คนอื่นที่ไหนพอเขาไปทานที่ไหนเขาก็บอกไม่เหมือนของลุงทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค,คือสูตรนี้เราได้มาจากอิตาลีเลยะแะจากอิตาลีเลยค่ะเพราะว่าเขามีเพื่อนเป็นเชฟค่ะมีเพื่อนเป็นเชฟชาวอิตาเลียนค่ะเขาก็เขาไปตะเวนทานทุกที่แล้วก็ตรงนี้ก็คือได้ ออริจินอลมาเลยแล้วก็เรียนรู้จนเก่งแล้วก็ทํในในในโรงเรือนเอ้ยในโคัวเรือนแล้วก่อนครับ่าที่ไล่แล้วก่อนทําอร่อยแล้วคนก็บอกปากตบปากแล้วก็หาทาเลหามาเปิดแต่ได้ได้อีกที่หนึ่งค่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่คือคักเท่าที่นี่แล้วก็ยังสวยที่สวยที่นี่ไม่ได้ใช่ครับคือบรรยากาศรลกสึกไบรรยากาศพอได้ที่นี่แล้วเราก็เลยเอได้เลยเนาะเดิน เดินเข้ามาข้างในแล้วพอมาเจอข้างในนะแบบยิ่งสวยยิ่งสวยวิววิวแบบบรรยากาศแบบโอมากอ่ะใช่แบบไม่อย่างเหมือนเหมือนเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอ่ะมันเหมาะเหมาะอะไรวิวกับภูเขาแมนค่ะแมนเสร็จปุ๊บก็มาทำบุญก็ต้องเหนื่อยนะก็ต้องเหนียวก็ต้องหิวแมนนะกะก็มานั่งพักผ่อนเนาะมานั่งชิวๆบรรยากาศภูเขาต้นไม้เนาะวิวแบบ อุ้ยงามค่ะอะไรคุณพูดภาษาอะไรเนี่ยภาษาบ้านคอยมาโจมตีได้เดิเออแบบบ้านคอยต้วนคอยเป็นคนอีสานเด้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปเชียงรายเลยค่ะก็พอลุงทอมเขาเอ่อมาทําอยู่สักพักก็เริ่มเริ่มอยู่ตัวละแล้วเราก็อยากมาพักผ่อนบ้างสลับกันนะคะบางช่วงบางเวลาลุงทอมมาอยู่เราก็ไปอยูุ่ธย นหลวงโลกบางช่วงที่ลุงทองเขาเหนื่อยตรงนี้เขาก็อยากให้เรามาช่วยดูตรงนี้เราก็มาดูแลแทนแล้วเขาเปลี่ยนกะเปลี่ยนกะกนแบะมือแท็กทีมกันแล้วก็ทีมเวิร์กใช่เราก็มาดูเพราะว่าทำร้านอาหารนาะมันต้องใส่ใจมันต้องดูแลดูแลอะไรต่าง่ถึงเราจะจ้างผู้จัดการแต่บางทีเขาก็ยังไม่ร้อยเปเซ็นเหมือนที่เราทำเองอะไรอย่างเงี้ยเราทำเองก็ได้ เห็นรายละเอียดหมดแล้วได้คุยกับลูกค้าด้วยได้สัมผัสกับลูกค้าว่าเขาชอบแบบไหนรสชาติเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้คุยกับลูกค้าเหมือนเราได้เพื่อนนะคะมาอยู่ที่นี่เหมือนได้เพื่อนนะคะอย่างที่ไร่เหมือนกันที่ฟาร์มสเตย์หรือที่นี่ค่ะเหมือนเราอยู่เราเพื่อนมาเยี่ยมเงี้ยได้มิตรได้เพื่อนได้ธุรกิจครบวงจรครับแล้วอาหารของเราก็เหมือนทําเหมือนโฮมเมดเหมือนทําที่ไร่เหมือนกัน ที่ไล่ทำไงก็ทำอย่างนี้ค่ะมันโอนทำที่ไล่นะคะเดี๋ยวแป้นึงค่ะค่ะแขกก็จะมีของหลักนะคะอาหารหลักของเราก็คือพิซซ่าตาถ่างเป็นแบบบางกรอบสูตรอิตาเลียนดั้งเดิมนะคะแล้วก็มีสปาเกตตี้ค่ะไอ้ผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นเขาเอาท่อนไม้มาได้มา่างไหนเอเราจะทำมีมีคน ตัดต้นไม้แล้วก็บางทีก็มีต้นไม้ในไร่ของเราก็ตัดมามเป็นฟืนเป็นฟืนค่ะก็เป็นตอฐานนใช่ไหมใชส่วนใหญ่จะใช้ไม้ยูคาที่เขาเขอ,ขอนี่ก็มีในไร่ของเราก็มีไม้ยูคาเยอะอตัดแล้วก็ตัดตั้งแต่มัน,มนยังเปียกอยู่นะ,ะคะที่มันดิบอยู่เนี่ยตัดแล้วก็เราก็ต้องปล่อยเวลาให้มันผ่านไปสักสามถึงสี่เดือนแล้วถึงจะใช้ได้นะคะถ้ามันไม้ฟืนที่ดิบเวลาเผาแล้วมันจะ มันจะไม่ช้าแล้วก็มันจะมีกลิ่นเหม็นมีกลิ่นเหม็นควันอะค่ะเพราะนั้นเราก็ต้องเหมือนตัดแล้วก็ต้องตักแดดไว้แล้วก็เอาไปใช้ก็จะมีเจ้าประจาที่ในเขาค้อนนี่ค่ะเขาจะตัดเอาเมาคอยขายให้เราใช้เยอะนะครับปีหนึ่งก็ใช้มาอยูายเยอะอ๋อก็เป็นแบบว่าประจําเลยนะใช่ค่ะตอนแรกเราไม่รู้ว่าที่นี่มีเราต้องซื้อจากนอกายจะน่าบุรีอะไรนู่นนะซื้อจากที่นอนมาแล้วใส่รถมา โอ้โหลำบากมากใช่ช่ไม่ลำบากเยอะเราอยากให้มันทุกอย่างมันเหมือนได้รสชาติเหมือนที่อิตาเลียนแท้เราก็เลยแบบทุกอย่างควบคุมทุกอย่างให้เหมือนเป๊ะเๆไม่แต่ฟืนอ่ะใช่ไหมฮะวัตถุดิบทุกอย่างนี่ใช้ของดีนให้อย่างชีสก็ใช้ชีสอย่างดีเลยนะคะแป้งอะไรของเราก็จะแบบเป็นสูตรเฉพาะนะคะมันก็จะบางกรอบลูกค้ามาก็จะชอบตรงนี้ค่ะ ชอบค่ะชิมแล้วไม่ได้ชิมมากินไปแล้วกินไปแล้วอิ่มไปแล้วจะกินอะไรนะหน้าอะไรนะจำคนไทยอะไรข่าววายียนกินยางียวไม่เคยจำอืมขาวายน แล้วอีกอันนึ่งถาดแบบถาดเบลเลอร์เธอเลยอ่ะถาดใหญ่เลยถาดใหญ่มากบางคนนี่กลัวว่าจะกินไม่หมดใช่ไหมคะแต่มันเป็นแบบบางกรอบถึงจะถาดใหญ่แต่ก็กินหมดนะคะยางฝรั่งนี่เขาหนึ่งคนต่อหนึ่งถาดเลยนะคะแต่คนไทยนี่อาจจะต้องแชรแชกันหนึ่งถาดอาจจะสองสามคนถ้ามาสักสี่คนอาจจะสักสองสามถาดอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีพาผู้ใหญ่มาใช่ไหมคะผู้ใหญ่เขาอาจจะไม่ถนัดอาหารฝรั่งอะไรเงี้ย เราก็เลยมีฝั่งน้อนเป็นอาหารไทยคือจะมีผัดไทยมีกรอบอะไรเงี้ยมีผัดไทยด้วยข้าวข้าวพัดมีหมดเลยนะตัสั่งตำสั่งโอ้โีเนาะคือครบมาโอ้บ่งจรใช่ไหมจบเลย อยากได้พิซซ่าสปาเก็ตตี้อะไรฝั่งนี้มีอาหารแบบฝรั่งใหคิดว่าร้านพิซซ่านึกว่ามีพิซซ่าอย่างเดียวแต่ว่ามีสพอร์ตสำหรับคนที่ไม่ถนัดอาหารฝรั่งเพราะมากันหลายคนฝังโน้ะมากันหลายคนแล้วคนไม่กินไม่กินพิซซ่าก็มีใช่ค่ะผู้ใหญ่ค่ะส่วนใหญ่จะแบบท่านไม่เป็นไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องทานอาหารไทยอาหารไทยฝั่งนู้นมีค่ะมีบักกุเต่ด้วยนะคะ มะกุเต่เนี่ยคือสไตล์แบบคืออียงจริงมะกุเต่เนี่ถ้าท่ากรุงเทพหรือว่าที่ปักใต้เขาจะดังเนาะเขาจะทานคืออียงเนาะแับนมกุเต่จะเป็นซี่โครงหมดตุนต้มยาจีนออ๋แบบยังสั่นกรุงเทพก็จะดังมะกุเต่เหมือนคล้ายๆเล้งคล้ายๆเล้งแน่นะคะเหมือนเล้งอซุปปเเร์ลจะถามนะว่าเล้งคืออะไรอ่าเดี๋ยวเราจะไปซุปเปอร์เลยคือเด้กินอยู่เคยได้กินอยู่ ก็ทุกท่านท่าใครมาวัดนะคะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหิวนะคะเพราะว่าแถบนี้มีร <going target sharing> uh ้านอาหารเยอะมีต <carrots aussi again> so <t orar uana> ั้งแต่ร้านนมจิ้แล้านข้าวแกงร้านหายอย่างอันนี้ก็มีเป็นอาหารฝรั่งเหมือนเรานะคะร้านใกล้ๆกันไปดันกาแฟสามารถสั่งกาแฟมาทานที่ร้านเราได้ไปนั่งร้านอื่นก็สั่งพิซซ่าไปทานได้อ๋อแชร์กันแชร์กันก็ดีครับพยายามไม่ขายให้ซ้ำกันนะคะ อย่างอาหารฝรั่งก็พยายามเมนูไม่ให้ซ้อนกันอย่างร้านนที่ขายสเต็กเราก็จะไม่ขายสเต็กเราก็จะไปขายอย่างอื่นก็เรียกไปเป็นขาขายไก่บอนชอนเด็กชอบไว้รุ่นชอบไก่เกาหลีไก่ทอดซอสเกาหลีอร่อยไปทานได้ป่ะไม่ได้ชิมเนาะไปข้างหน้าไาข้างหน้าอีกรอบร้านรอบเมนูเมื่อตอนหนึ่งเที่ยงยังยังไปทานที่ที่โฮมสเตย์เนาะ ห่างกันไม่กีนก่น,น,น,นาทีมาเจอพี่สาแล้วโอโ้โหครับพี่ติงนอกจากมีพิซซ่าแล้วก็มีอาหารเมนูตามสั่งแบบไทยเนาะแล้วกอ็อาหารตามสั่งทุกชนิดเลยครับ <Okay. S 2> ผมแล้วทีนี้อยากจะทราบว่าร้านนี้ทำมากี่ปีแล้วร้านนี้ทำประมาณสี่ปีค่ะโอ้ส <4 S 2> ี่ <4 S 2> ปีปปแล้วตรงนี้นะคะแต่ถ้าที่ไล่เนี่รวมแล้วก็ คือทาที่ไร่ได้สักปีสองปีก่อนแล้วก็ค่อยหาทําเลมาทําได้ตรงนี้ที่ไร่นี่ทํามาประมาณหกปีละหกปีทําฟาร์มสเตย์ประมาณหกปีก็สึว่าลงตัวนะแล้วเป็นไงบ้างเกี่ยวกับโควิดมันก็ลําบากเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าเพรอย่างเมื่อก่อนนี้อย่างร้านนี่วันหยุดอย่างที้คนจะเต็มนี่เราต้องเอาพนักงานมาเตรียมนี่สิบยี่สิบคนเลยอะวันนี้พนักงานมีแค่สี่คน เอาอยู่ค่ะสี่ห้าคนมันก็ได้เลยช่วงโควิดเนาะช่วงโควิดมันก็เศรษฐกิจมันใช่ค่ะใช่แต่ผมว่าตอนนี้เริ่มเริ่มกลับมาคึกคักแล้วนะคนเริ่มไม่กลัวเริ่มไม่ปิดแมสกวแล้วก็หมายถึงว่าทุกอย่างตอนนี้ทางผู้ใหญ่เขาก็จะอนุญาตฮะให้ให้ทุกคนออกมาใช้ชีวิตปกติได้ค่ะอ่าก็ระวังตัวหน่อยอ่าแต่ก็ต้องต้องฉีดวัคซีนให้ได้ องติ้นีด้เห็บนีสสีแล้วนะคะเวลาออกไปข้างนอกต้องสวมแมสเนาะใส่สวมแมสแล้วก็มีน้ำยาพ่นเราของเราดูแลตัวเองตลอด่ฉีดฆาเชื้้อออกก่่นนเขาราต้องดูแลเราเราไม่ประมาทเนาะยาส่วนตัวฉีดเราจะเวลาจะไปไหนขึ้นรถลงเรือเราเราจะไม่ประมาทกับชีวิตของเราเราต้องดูแลของเรานี่ช่วงโควิดหรือแม้แต่ทุกวันนี้นะคะก็นข้างน่าจะมีแอลกอฮอล์แล้วก็คอยคอยเช็คนะคะ ให้ลงชื่อแล้วก็โตะเนี่ยถ้าเก็บโตะแล้วก็ต้องฉีดแอลกอฮอล์เพื่อแลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดค่ะถูกต้ออ่าเดี๋ยวสุดท้ายนี้ครับผมอยากให้พี่ติ๋งแนะนําท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมที่ดูรายการจะมาติดต่อเข้ามาใช้บริการติดต่อช่องทางไหนครับค่ะของเราก็จะมีเพจนะคะเพจอังเคิลทอมพิซเซียนะคะเป็นเพจเฟซบุ๊กนะคะแล้วก็ในอินสตาแกรมก็มีค่ะแล้วก็ จองส่วนให่จะจองมาทั้งเพจนะฮะแล้วก็มันจะมีเบอร์สมวว่าเวลาไปติดป้ายตรงไหนเนี่ยมันก็จะมีเบอร์ของตรนไว้โทรมาจองะฮะไปโพสต์ตามกลุ่มต่างๆใน Facebook จะคอยโฆษณาว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนรับจองเวลาไหนมาเวลาไหนเปิดกิดตรงตอนไหนแล้วเราช่วงโควิดนี้เราทำา d e l i v e r y ด้วยนะคะทั่วขา้อเลยค่ะห้าร้อขึ้นไปส่งทั่วเลยส่งดลิเวอรี่ยใช่ค,ค่ะถ้าไกลกว่านี้ก็อาจจะแบบ เหมือนคิดแค่ส่งนิดนึองอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ถ้าขึ้นไปบนหัวพคนะคะทุกคนให้ค่าลถหมดเลยค่ะสั่ง500หรือ600ก็ยังให้ค่าลดอีกะะอ่ะค่ะคนไทยมีน้ำใจเขาบอกว่ามาไกลเก่งใจ<ๆ>แค่ถุงพิซซ่าก็ดีใจแล้วครับครับผมก็ยังไงก็ขอบุญพี่ติ่งด้วยนะครับวันนี้ฮะที่ให้ข้อมูลแล้วก็ให้การต้อนรับกับทีมงานพวกเราเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะครับฝากกดติดตามช่องเบกกี้ของสีด้วยนะครับสวัสดีครับ ขนะอบคุณที่ได้มาด้วยค่ะน่ทานจริงหน่อยทานจริงหน่อยเร็วหนูหนูไม่ทานันเย็นหนูอายอยู่ลลใช่เ,เหรอีร่ะ โลิ้นแตกฟันกระแทกใช้ยาปากสมานลิ้นของเขแล้วเอาเพศสัตว์นิดถลิ้นเป็นข้าวขาวลิ้นแตกปากเป็นแผลหรือแผลล้นในใช้ยาขาดสมานลิ้นของแล้วเอาเพศสัตนิโถก็ต้องอาะตป็นี้ฉลและเอกสารเพื่อัสินผ่าน วัน LED สว่างนานไิกด่วอนะ่ะ